รูปทรงของเล็บบอกอะไรในตัวคุณได้บ้าง เล็บถือเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยไม่ว่าจะตัด ต่อ ทา หรือตกแต่ง แต่รู้หรือไม่ว่าลักษณะของเล็บสามารถบอกนิสัยลึกๆของเราได้ วันนี้จะพาไปดูวิธีทำนายนิสัยของเล็บทั้งหกแบบ ตามไปฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง เล็บที่มีลักษณะรูปทรงกว้าง ยาว เป็นรูปสี่เหลี่ยม ลักษณะของเล็บแบบนี้บ่งบอกว่าคุณเป็นคนใจเย็น จริงจัง รักษาสมดุลชีวิตได้ดี เป็นคนรักอิสระ และมีความคิดกว้างไกล คุณเป็นที่พึ่งพาได้ และมีเซนส์ในการทำงานที่แม่นยำ เฉียบแหลม มีความรับผิดชอบต่อสิ่งต่างๆรอบตัว ทั้งคำพูดและการกระทำ พูดง่ายๆว่า เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ สอง ลักษณะเล็บที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมเล็กๆ คนที่มีเล็บลักษณะนี้คือคนที่มีความคิดเฉียบคม ยืดหยุ่น และเป็นคนที่มีไหวพริบ จัดการกับปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ด้านความรู้สึก คุณเป็นคนที่อารมณ์ร้อน พร้อมประทุได้ตลอดเวลา แต่ก็เป็นพวกโกรธง่ายหายเร็ว ในขณะเดียวกัน คนที่มีเล็บลักษณะนี้มักจะเป็นพวกที่ทะเยอทะยาน มีความแข็งกร้าว และมีความริษยาอยู่ในตัว สาม ลักษณะเล็บ รูปร่างยาวและแคบ เล็บลักษณะนี้บ่งบอกว่าเจ้าของเป็นคนอีโก้สูง และมักจะชอบประเมินผู้คนรอบตัว เพื่อผลประโยชน์ที่อาจฉกฉวยได้ เป็นคนรักความหรูหรา และชอบเป็นจุดสนใจ แต่ก็เป็นพวกที่ถูกคุกคาม หรือสูญเสียความมั่นใจได้ง่าย สี่ ลักษณะเล็บ รูปร่างสั้นและออกทรงกลม เป็นคนอารมณ์ร้อนและไม่มีความอดทน แต่คนที่มีเล็บลักษณะนี้จัดเป็นพวกที่มีไหวพริบเป็นเลิศ ยิ่งลักษณะเล็บสั้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นพวกที่เรียกร้องจากคนรอบข้างและจากตัวเอง ความหมายคือเป็นคนที่ดึงดันจะไปในเส้นทางของตนเอง และเป็นพวกเสพติดความเพอร์เฟกต์แบบเกินเยียวยา ห้า ลักษณะเล็บ แหลม ทรงเม็ดแอลมอนด์ คนที่มีเล็บลักษณะนี้มักเป็นพวกบอบบาง อ่อนโยน และมีจิตวิญญาณของความโรแมนติกที่มาพร้อมกับมุมมองเชิงอุดมคติ นอกจากนี้ยังเป็นคนที่ชอบที่จะรู้สึกว่าตนเองมีประโยชน์ต่อคนรอบข้าง เป็นพวกซาบซึ้งง่าย นุ่มนิ่ม และมักจะเป็นพวกที่ถูกทำให้เสียความรู้สึกได้ง่าย หก ลักษณะเล็บทรงสามเหลี่ยม โคนเล็บแหลม ปลายเล็บกว้าง เป็นสามเหลี่ยม ลักษณะเล็บทรงสามเหลี่ยม บ่งบอกว่าเจ้าของเป็นพวกติสท์ อารมณ์ศิลปิน มีบุคลิกละเอียดอ่อน และอารมณ์ความรู้สึกเปลี่ยนแปลงเร็ว เป็นพวกรนง่าย มักจะสติแตกเพราะกังวลอยู่บ่อยๆ นอกจากนี้ยังเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน ต้องการเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียง อีกทั้งยังเป็นคนที่เกลียดความพ่ายแพ้เอามากๆ